หาเคลียร์หาพี่น้องหาหมูมัน
นี่เลย
นี่นี่นี่ นี่ นี่นี่นี่ดอกนี่ เห็ดทานเห็ดทาน ดอกสวยๆ
สวย
เดี๋ยวสิ
เอาดูดอกหน่อย
โอ้ นะครับ
นี่ดอกนึงนะ
โอ้บานตรงเชิง ค่อยๆเคลียร์ค่อยๆเคลียร์ มันมันพี่น้องมันมัน ผู้ชายก็จะเก็บน้ำ ผู้ชายก็จะเก็บน้ำสนุก เคลียร์หาคนพี่น้องมา หาหมูอีก พี่ดอกนี่อู้ ข้อหัก
นี่เป็นงูเห็ดกัน
อืม
มันเห็ดขากัน
นี่ดอกหนึ่ง
ดอกงาม ก็ดีงามเลยค่ะ
อืม
ดอกแข็งเลย มันจะต้องผงดินขึ้นมา
โอ้หมูใหญ่เติบด้วยพี่น้อง อันนี้เคลียร์เบิดได้ทั้งนี้ อืม
ใบไม้ใบเห็ด
มันมันพี่น้องมันมัน กำลังเป็นเกลืออยู่พี่น้อง แผนกเคลียร์ อืม ห้อยคนเคลียร์มันเถ่าพี่น้อง ใส่งานไหนได้แข็งดีอยู่ เห็ดทาน รอบนี้น่าจะมีเขาเจ้าเคลียร์อยู่
ช่วงเลือดถือว่า
อืม เห็ดทานเห็ดทาน หวานเด้พี่น้องเห็ดทานแซ่บเด้อ อันนี้เห็ดหาดพี่น้องเห็ดหาดเห็ดหาด หาดเหลืองนี่จะขึ้นจักหน่อย นี่เห็ดหาด โอ้มานี่ใบไม้คือเต็มตาอยู่เนาะบ้านเนาะคือว่ามีดอกเห็ด เชียงพี่น้อง หาหมูมัน หมูใหญ่เติบอยู่พี่น้องได้เกียงได้หรอหมู ครับผม